ค่ะค่ะนะคะ สวัสดีอาจารย์สุมาลานะคะ เรียก coach กล้วยนะคะค่ะ อาจารย์สุมาลาคะได้เรียนรู้ได้รู้จักนะคะ Training and Group Coaching กับอาจารย์ประกรณ์มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็สักประมาณสัก2 ปีได้แล้วค่ะ
สัก2 ปีนะคะ แล้ววันนี้เหตุผลอะไรคะที่ทำให้ตัดสินใจแล้วว่าจะมาเป็นวิทยากรการสอนแนวนี้ที่สถาบัน เอ็นเทรนนิ่ง นะคะ วางกระบวนการไว้ที่เรียกว่า Training and Group Coaching อะค่ะ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ
เชิญค่ะ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีความสนใจที่จะเป็นวิทยากรโดยตรงนะคะก็คือที่มาเรียนรู้เนี่ยเพราะว่าอยากจะ
อ๋อ ค่ะ
มาเอาแค่ knowledge ของ coaching เท่านั้นว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
เพราะว่าเวลาที่เราดูตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นชื่อของอาจารย์ประกรณ์
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงเรื่อง group coaching
ค่ะ
training อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเพื่อที่ จะเอาไปทำในเรื่องส่วนตัวของตัวเองยังไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเป็นวิทยากรอะไร
ค่ะ ค่ะ
เรียนด็อกเตอร์เรียนด็อกเตอร์
นะเอาตั้งแต่ เริ่มแรก
โอเค
เพราะว่ากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่
เอาไปเสริมกับที่กำลังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
เขาทำวิจัยเรื่อง Coaching in Nursing พอดี
อ๋อ โอเคค่ะ ก็เลยได้เจอกันนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้รับ cert แล้วนี่คะ ตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะมาเป็นวิทยากรสอนแนวนี้อย่างจริงจังอะค่ะ
ค่ะก็ได้โอกาสนะคะจากท่านอาจารย์ประกรณ์
ค่ะ
ชักชวนแล้วก็บอกว่าให้ลองมาดูไหมก็เลยตัดสินใจว่าก็ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียนอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าจะเสริมกันได้ด้วยดีแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในงานประจำได้ด้วยที่เราทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตคำถามที่2มีความรู้สึกอย่างไรคะในการที่ จะใช้นะคะ เทคนิคการสอนแนวนี้เนี่ย ต่อจากนี้ไปอะค่ะ หลังจากที่ได้ไปฝึกมาแล้วด้วยอะค่ะ
ต่อจากนี้ไปก็จากที่ได้ผ่านกระบวนการสอนมาสักระยะหนึ่งนะคะสัก 2-3 หลักสูตรเนี่ยก็พบว่าเวลาที่เราสอนเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือว่ามันคงไม่ยากเหมือนที่อาจารย์กล่าวไว้แล้วว่ามันคงไม่ได้ยากใครๆก็เอาไปสอนได้
ค่ะ
แต่พอเวลาที่เราไปสอนจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่า มันท้าทายอ่ะอย่าเรียกว่ามันยากนะเรียกว่ามันท้าทายเราเนื่องจากว่าเวลาที่สอนไปเรามักจะกลับไปตกหลุมพรางของเราอันเดิมที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ยัดเยียดความรู้ให้กับผู้เรียนซะเป็นส่วนมาก จนลืมนึกถึงไปว่าเอ๊ะเราจะ coach เขาได้ยังไง
ค่ะ
แต่พอเราสอนไปหลายๆหลักสูตรเข้าเราก็จะพบว่าสติเราต้องมีเมื่อสมมุติเวลาเราสอนไปแล้วเราจะไปสู่แนวเดิมที่เราเคยชินเรียกเคยชินแล้วกันเนาะเอาตัวรอดในการสอนไปครั้งครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ โอเคค่ะ
เราจะต้องมีสติแล้วกลับมาคิดว่า เฮ้ยวันนี้เราได้ทำแนว group coaching ยัง
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ทำเราก็ทำตอนนั้นเลยเพราะว่าเวลาที่เราสอนเนี่ยอาจารย์เคยสอน
อืม
ไว้เสมอว่า <laughs> เวลาออกไปสอน ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ ให้นึกอย่างเดียวว่าคนเรียนเขาไม่รู้เรื่อง
โอเคค่ะ
ประมาณนั้น
โอเคนะ ก็ได้ผ่านการฝึกความรู้สึกมาแล้วนี้ ขออนุญาตสอบถามว่าแล้วระหว่างการฝึกเองอะค่ะ เราได้อะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าได้อะค่ะ
ระหว่างการฝึกนะก็อันที่หนึ่งเลยที่ได้แน่ๆคือได้พัฒนาวิธีคิดตัวเอง
ค่ะ
กับอันที่สองก็คือได้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตตัวเองเลยนะ
อือฮึ
ยังไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยนะ
ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือตัวเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องวิธีคิด
อ๋อ ค่ะ
วิธีการที่จะ approach คนอื่น
ค่ะ
นะแล้วก็ อันที่สามเลยก็คือ ในหน้าที่ประจำที่ทำอยู่
อ๋อ
เราพบว่า ลูกน้องเรามีความสุขมากขึ้นในการทำงาน
ค่ะ
ผู้ร่วมงานก็รู้สึกว่าเราอ่ะ เป็นคนดีขึ้น
อ๋อเป็นคนดีขึ้นค่ะ
อันนี้เขาบอก
<chuckles> เป็นภาพสะท้อนกลับมา
เป็นภาพสะท้อนกลับมา
แสดงว่าทำได้ชัดค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า กระบวนการ coach เนี่ยนอกจากสามารถช่วยผู้อื่นได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคืออันดับแรกเลยคือต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนถ้าตัวเองยังทำไม่ได้เนี่ย การที่เราจะไปบอกให้คนอื่นทำเนี่ยมันไม่อินอะเนาะมันไม่อิน
ค่ะ โอเคค่ะงั้นขออนุญาตคำถามสุดท้ายว่า ระหว่างการฝึกเนี่ยได้มีการเรียนรู้นะคะแล้วก็ได้มีการไป coach แล้วก็มีการได้ติวกันนะคะเหมือนที่อาจารย์ได้แจ้งไปอยากทราบว่ามีอะไรอีกบ้างไหมที่คิดว่าน่าจะนำไปพัฒนาต่อยอด ในเรื่องของเป้าหมายของอาจารย์กล้วยอะค่ะ
หมายถึง
เอาไปต่อยอดเป้าหมายของตัวเองอะค่ะ
ในกระบวนการเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในกระบวนการค่ะ
ก็คือสิ่งที่ได้ทำมาได้ติวมาเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเพราะว่า เรายังสอนได้ไม่ตามแนว Training and Group Coaching มากนะสิ่งที่เราอยากจะไปต่อยอดก็คือทำอย่างไรเราถึงจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการสอนแนวเนี้ยให้เป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ โอเค
เพราะอาจารย์เคยบอกว่าเราต้องสอนให้มันเป็นธรรมชาติอ่ะ
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีเราก็คิดว่า จากประสบการณ์และกระบวนการต่อไปที่อาจารย์จะ ช่วยเหลือฝึกฝนพวกเราเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสอนแนวนี้ให้เป็นธรรมชาติ
โอเคขอบคุณค่ะ ก็ขออนุญาตสรุปก็คือว่าเท่าที่ฟังนะคะอาจารย์กล้วยคือได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาตินะคะว่าอาจารย์กล้วยได้ฝึกจากตัวเองแล้วก็ปรับตัวเองจนมีคนอื่นนะคะคนรอบข้างบอกว่าดีขึ้นนะคะดังนั้นนะคะสำหรับนะองค์กรที่นะคะหรือผู้เรียนที่รู้สึกว่าอยากจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อเป็นธรรมชาติได้มากขึ้นที่จะไม่กระโดดมากนักนะคะก็อาจารย์กล้วยน่าจะช่วยตรงนี้ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ